อ่ะ ประเทศ
เทเทก็ใส่วังใส่วังก็ใส่ถ้าก็จะรัก อะไรหวัง
ร้องให้จบสิร้องให้จบ
ถ้าก็จะรัก ไปจู้น้ำ ไม่ค่ะรัก รักทั้งหมด ให้ลูกไม่ค่ะนี่ก็สารักไม่ให้แค่ยังกิน
สละสละเลือด
โอ้ยแต่เรื่องคงว่าแต่ละมวย
หนึ่งสองสามสี่
ฟังมา รักทำไม
ห้าหกเจ็ด
รักไม่อยากจะบอก
แปดเก้า
เลือกไม่ค่ะชีวสารักไม่ให้ฉันไม่จริง
สาม สิบ
ไม่จบสักทีสละเลือดทุกชาติ สละเลือด
เอ็มมาเอว
ทุกหยาดประชาตรี
เอ็ม
พะเลิงประเทศไทยทวีมีชัยชโยชโยได้ยังชโยได้ยัง เอาอินเตอร์ดีกว่าอินเตอร์มาอินเตอร์ร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อย
เอ โ
ประเทศไทยก่อนเร็วประเทศไทย
ประเทศไทยลงรวมห้าได้สี่หาด
<laughs> เอาเริ่มตั้งแต่แรกสิประเทศไทยอ่ะ
ไปวุ่นมั่งไปวุ่นมั่งห้ายืนตรงมาใส่หน้านา
เอาร้องสิ
มาใส่หน้านา
เอาร้องเพลงชาติประเทศไทยเร็ว ประเทศไทยเอาอย่าไปเฮ็ด